แมงป่องพิษที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน กำลังจะประสบภัยพิบัติ แต่ตั๊กแตนตำข้าวจับจักจั่นนกสีเหลืองอยู่ข้างหลังขณะที่หัวจิ้งจอกขุดหาเหยื่อง่ายต่อการถูกโจมตีโดยสกาย แรปเทอร์ ดังนั้นในทุกเผ่าของจิ้งจอก ทั้งหมดติดตั้งเซนติเนล ทันใดนั้นหนึ่งสงครามแกะสลักแฟลชท้องฟ้า นกนางแอ่นหางม้วนนี้ค้นพบศัตรูก่อน มันแจ้งเตือนทันที ความเร็วเร็วกว่า Foxman Sentinel เสียอีก พวกจิ้งจอกเหมือนลูกดอก ตรงถ้ำหลบภัย หลังจากพ้นขีดอันตรายแล้วนกนางแอ่นหางม้วนจะเปลี่ยนเป็นโทนอื่น แจ้งให้พวกเขาทราบยกเลิกการแจ้งเตือน จิ้งจอกยังคงตกใจ หากินต่อไปหลังจากตั้งสติได้แล้ว แมงป่องอุดมไปด้วยน้ำและโปรตีน เป็นความอร่อยที่หาได้ยากในฤดูหนาว ม้วนหางนกนางแอ่นอยู่ด้านข้างน้ำลายไหลแต่คำว่าขอบคุณไม่มีอยู่ในโลกสัตว์ ฟ็อกซ์มันจะไม่ใส่อาหารป่า ซุ้มประตู เวลานี้สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นอีกครั้ง ความล่าช้าไม่ปรากฏศัตรูตามธรรมชาติ ใช่แล้วสุนัขจิ้งจอกหลอกทั้งหมด เพราะข้อมูลข่าวกรองของหางม้วนยันไม่ขาว ในที่สุดมันถูกดึงกลับมาด้วยตัวเองบุญที่เบนเป็นของตัวเอง พวกจิ้งจอกไก่โง่ก่อน จากนั้นได้ลงมือหาอาหารอย่างต่อเนื่อง ไม่นาน สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งจะจับเหยื่ออีกครั้ง เป็นแมลงอ้วน ม้วนหางยันเก่า เล่น ฟ็อกซ์มันเลขกดอีกครั้ง ดูเหมือนว่าแค่มีรหัสลับนี่ ครึ่งหลังของนกนางแอ่นหางม้วนก็มีการลงจอด แต่ในไม่ช้าการโกหกถูกรื้อถอนอีกครั้ง หมาป่ากำลังมา ทุกคนจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งในที่สุด รอยแตกของความไว้วางใจก็เกิดจากสิ่งนี้ และฟ็อกมอนก็มียามของตัวเอง ขณะที่นกนางแอ่นหางม้วนดีที่สุดก็แค่อาสาสมัคร มันดูเหมือนจะต่อสู้กับเหยื่อใหม่ได้เสมอผู้เผยพระวจนะ เวลานี้ทุกคนกลายเป็นไม่สนใจ ม้วนหาง เย็นเบิกเงินเกินบัญชีตัวเองทีละครั้งสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดไม่สามารถทำให้เกิดคลื่นใดๆได้อีกต่อไป หลังจากเครดิตล้มละลาย สุดท้ายใช้วิธีวิ่งเต้นบอกกล่าวตระเวนขายข่าวกรองปลอม แต่เชื่อคำโกหกเท็จ เพียงแค่ต้องจ่ายในราคาที่แท้จริงนกนางแอ่นหางม้วนแม้จะร้องดังเป็นพันครั้งและไม่มีสุนัขจิ้งจอกที่จะเชื่อ แมงป่องอร่อยนี้ ม้วนหาง เย็นดูเหมือนว่าจะไม่มีความสุข ทันใดนั้นฟ็อกซ์แมนเซนเทเนอร์ส่งสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนภัย เซนเทเนอร์เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเพราะฟ็อกซ์แมนจะไม่โกงครอบครัว แต่ ยามเฝ้าอยู่ข้าง ฮ่าฮ่ากลับมีสีหน้างงงวย มันไม่พบอันตรายใด ฮ่าฮ่าไม่มีการแจ้งเตือนที่ผิดพลาด ใครทำแบบนี้อีกล่ะ ใช่แล้วนกนางแอ่นหางม้วนอีกแล้ว นอกจากนี้ยังสามารถเลียนแบบเสียงร้องของฟ็อกซ์แมน เซนเทเนอร์ หลังจากสุนัขจิ้งจอกแยกย้ายกันหลบหนีไปมันเริ่มที่จะรับแมงป่องอันยาวนานตัวนี้ เวลานี้มันไม่เก็บเกี่ยวบุญคุณอีกต่อไป แต่รางวัล กลุ่มของฟ็อกซ์แมนโดยนกน้อยหยอกฉันเล่นในฝ่ามือ เวลา แต่ยื่นหางม้วนเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่อาหารลดลงอย่างรวดเร็วจึงจะใช้กลยุทธ์ต่อไปนี้ ในฤดูกาลอื่นๆมันยังคงเป็นหนึ่ง เจ้าหน้าที่ข่าวกรองที่เชื่อถือได้ น้องสาวเซเข้า